ชาวบ้านชุมชนป่าพร้าวนอกนะคะ ก็ยังหวั่นใจว่าจะถูกน้ำท่วมนะคะ เมื่อคล้ายๆกับเมื่อเกิดขึ้นที่ครั้งเกิดขึ้นน้ำปีก่อนนะคะ ซึ่งปีนี้ก็ได้เร่งนะคะ เร่งที่จะทำประตูระบายน้ำให้แล้วเสร็จค่ะ ระยะนี้นะคะในพื้นที่ตามยอดดอยแล้วก็ในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ รวมทั้งพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนั้นมีฝนตกกระจายทั่วไปเกือบทุกวันวันละ70%ของพื้นที่ ขณะที่ระดับแม่น้ำปิงที่จุดวัดระดับน้ำก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ แต่ว่าการก่อสร้างประตูระบายน้ำท่าวังตาลอำเภอเมืองเชียงใหม่ของกรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างไปได้เพียง50%แล้วก็จะแล้วเสร็จในเดือนเมษายนปีหน้าทำให้ชาวบ้านชุมชนป่าพร้าวนอกซึ่งถูกน้ำท่วมหนักเมื่อปีก่อนรู้สึกหวั่นใจจะถูกน้ำท่วมซ้ำในอีก1 เดือนข้างหน้า
พยักหน้านี่ <laughs> พยักหน้านี่ยังไม่แน่ใจใช่ไหมฮะ เออ เออใช่ฮะ ถ้าเขาก่อสร้างเสร็จไวมันก็ดีไงฮะ เราก็ไม่กลัวละ แต่ว่าช่วงนี้ที่เขากำลังสร้างนี่แหละเราก็ยังห่วงอยู่นะฮะ ใช่ เพราะว่าอีกเดือนเดียวน้ำก็จะมาละ
เวลาน้ำมันมามันก็จะได้ไปเร็วกว่า แต่นี่ถ้าเขาสร้างถ้าดีก็ดีอะค่ะ เพราะว่าจะดีแก่หมู่บ้าน เพราะน้ำจะได้ไม่ท่วมเพราะท่วมทุกปีป่าพร้าวนอกนี่เป็นแหล่งน้ำจริงๆ
สำหรับการก่อสร้างประตูระบายน้ำท่าวังตาในลำน้ำปิงก็เป็นโครงการที่เกิดจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานกรมชลประทานเมื่อครั้งเกิดน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2548 เพราะลำน้ำเดิมคับแคบตื้นเขิน ขณะนี้นะคะสำนักชลประทานที่ 1 ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วกว่า50%มี 6 ช่องบานระบาย ความกว้าง 90 เมตร ขณะนี้สามารถปล่อยน้ำผ่านได้ถึง 600 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะที่ความเร็วน้ำปิงก็ไหลผ่าน 460 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีหากก่อสร้างแล้วเสร็จจะสามารถระบายน้ำได้ถึง 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที โดยในช่วงฤดูน้ำหลากนี้ขอให้มั่นใจค่ะว่าจะไม่มีผลต่อการไหลผ่านของน้ำ
เชียงใหม่ไม่ต้องมีความวิตกกังวลเพราะว่าในปีที่แล้วเราผ่านมาแล้วถึง2น้ำนะครับคือนกเตนกับไหถางซึ่งมีปริมาณน้ำสูงสุดถึง860ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งในขณะนั้นเราก็อยู่ระหว่างก่อสร้างเหมือนกันแต่เราก็สามารถจะควบคุมปริมาณน้ำให้ผ่านไปได้โดยไม่ทำลายพื้นที่ก่อสร้างด้วยและก็ไม่ทำให้มีผล ให้น้ำท่วมตลิ่งบริเวณก่อสร้างด้วยครับ
หากประตูระบายน้ำแล้วเสร็จนะคะก็คงจะสามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้มากทีเดียวละค่ะ